สวัสดีค่ะ
พูดด้วยลูกพูดด้วย
สวัสดีค่ะ FC
FC บอกแน่นหมดเลยเนี่ยแน่นอกเลย
นั้นออกต้องยกออก นั้นออกต้องยกออก
รักใครหนูรักใคร หนูรักใคร
หนูรัก
FC
FC แล้วก็รักพี่ก้อง พี่เอาเพลง
แล้วพี่ก้องก็ต้องหอมพี่ก้องดิแล้วพี่ก้องก็ต้องชื่นใจพี่ก้องดิแล้วพี่ก้องก็ต้องชื่นใจพี่ก้องดิ
แล้วก็หอม หอมหอม
สบู่พระเบญจกายนะครับผม
สบู่บ้าเป็นยังไงใช้แล้วผิวขาวหอมชื่นใจ เด็กใช้ได้ คนโตใช้ได้นะคะแล้ว เด็กก็ผิวขาวคนโตก็ผิวขาว
โชว์ดีๆโชว์ให้ลูก
ก้อนละเท่าไหร่น้องข้าว
ก็ละ 250ค่ะ
FC
ใช่ครับก้อนละ 250 บาทนะ
โอ้เก่งมาก
หอมมากเลยนะคะ
ครับ
FC
ตามเพจเลยนะคะ
ทักมาที่ข้อความเพจเลยนะครับคอมเมนต์ไม่ได้ตอบนะครับ
มีแอดมินคอยรับอยู่นะจ๊ะแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ
สอนพี่ก้องใหม่ดิ
สอนใหม่สอนใหม่ โอ้โห
หัวได้สระบ้างไหมเนี่ย
สา
สระตรงไหน ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
นี่แหละไม่อยากให้น้องข้าวหอมเขาอย่างนี้แหละชอบพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไหนดมบ้าง เฮ้ยหัวได้สามไหมเนี่ย
สระ
เฮ้ยเหม็น
น้ำก็อาบด้วย ต้องลองนมดิ
อาบสบู่พระเบญจกายเถอะนะ
โหชื่นใจ ชื่นใจ
ลองนม
ชื่นใจ ชื่นใจ
โอ้ยนั่นหนูหอมไม่ต้อง ชื่นใจ
โควิดติดกันสองคนพี่น้องเนี่ย
มันเกี้ยว
ชื่นใจ
นะหอมกันนะ
มันเกี้ยว พอแล้ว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 นั่งดี อึ๊บ
ใช้ดีไหมสบู่ FC ถามลูก
ใช้ดีไหมน้องข้าวสบู่อะ
ตอบลูกค้า
ใจดีมาก แล้วทำให้ผิวขาว แล้วก็
ถือดีๆลูก
หอมติดตัวเลยค่ะ
สบู่พระเบญจกายหอมมากเลยนะครับผม
แก้อะไรได้บ้าง
แก้คัน
แก้คันใช่แก้เป็นจุดด่างดำ
หรือว่า จะแก้ตุ่ม ใช่เพราะว่าขาน้องจางเป็นขาจุดด่างดำ
โอเค
หายแล้ว
ค่ะข้างนี้หายแล้วค่ะ
หายแล้ว จางลงไปแล้วนะลูกเนาะเอาน้ำข้าวใช้ทุกวันใช่ไหมลูก
อันนี้ หายแล้ว หายหมดเลย ใช่ค่ะหนูชอบใช้ค่ะ
ใช้ทั้งบ้านเลยค่ะ
ใช้จะมาแหละ
ทั้งบ้านเลยค่ะถือดีๆใช่ใช้กันทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน ทั้งบ้านเลยเหรอ โบย อันนี้คือสบู่บ้าเป็นยากายนะคะก็ละ250ค่ะ อันนี้คือสบู่บ้าเป็นยากายนะคะก็ละ250นะคะ
โอเคครับ FC เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว สั่งได้ถ้าเข้าความเพจเลยนะคะแอดมินพลอยรับอยู่จ้า
รอฉันรอ
FC ถามว่าถ้าใช้สบู่แล้วสวยเหมือนน้องข้าวใช่ไหมลูก
สวยเหมือนน้องข้าว พี่ก้องจะเปิดเพลงฉันรอเธออยู่
แต่ไม่รู้
FC ถามว่าก้อนเท่าไหร่คะลูกสาวก้อนเท่าไหร่คะ
คนใด
ก้อนละ250ครับ
ก็เรา 250นะคะ
บอก FC กัน เดี๋ยวเราค่อยเปิดตอนปิดไลฟ์
น้ำตาที่ไหล FC บอก
ดู
inner โพดน้ำตาที่ไหล FC บอก
เอาคุย FC ก่อนแล้วเดี๋ยวเราปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราไลฟ์ FC แล้วฝันดีนะครับ
สวัสดีนะคะ
ฝากติดตาม
ฝันดีนะคะฝากติดตามเป็นน้องข้าวหอมแฟมิลี่
ช่อง YouTube อ่ะ
คนยังดู 1,300 อยู่เลยมัน
ช่อง YouTube น้องข้าวหอมคนสวยแฟมิล
Family ใช่แล้วครับ
ี่
แล้วก็ฝากอุดหนุนเลยด้วย
เพราะว่า ฝากอุดหนุนของหนู
สินค้า
สินค้าของหนู
มีแต่อะไร
ฝากอุดหนุนสินค้าของน้องข้าวหอมด้วยนะครับมีปลาร้าปลาส้ม
ใช่ค่ะ ปลาจีน
สนใจสินค้าน้องทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะครับ
ใช่ป่ะพี่ปลาจีน
ใช่ครับ
พี่
สนใจสินค้าน้องทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะครับผม
ใช่
ใช่ครับ
คุณยังดูหนูเป็นเยอะเลยอะ
น้องข้าวจะไปแล้วนะครับ
พี่อ่านให้หนูหน่อยคนเนี้ย
1,300
เขาบอกว่าตูดขาวมากน้องข้าวหอม
คนนี้อ่านให้หน่อย FC เห็นตูดงานเข้าเลย
อย่าบอกใครนะ
บอก FC อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ FC
อย่าบอกใครนะ FC
นั่นไงนะกุ้งเข้ามาพอดีเลย
แต่กุ้งเข้ามาตั้งนานแล้ว
น้องข้าวจะไปแล้วนะครับฝันดีนะครับฝันดี FC ทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่ก้องกดเองดีกว่า
น้องข้าวบอกฝันดีก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ฝันดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็สวัสดีที่สวยด้วยทำได้สวย กล้องสวัสดียัง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีเสร็จก็บ๊ายบาย
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก